สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็ได้ดูนะคะ ภาพยนตร์จีนเรื่อง Full River Red นะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ก็ในช่วงตรุษจีนของทุกๆปีเนาะก็จะมี ที่เป็นภาพยนตร์จีนนะคะ ออกมาฉายในประเทศจีนต้อนรับตรุษจีนเนี่ยก็หลายๆเรื่องแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หวานก็ใช้ความพยายามในการดูนะคะ <laughs> ก็ไปดูตามเว็บจีนนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับของคุณจางอี้โม่นะคะ ก็เป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลย แล้วก็ทุกท่านที่เป็นคอหนังจีนก็ต้องรู้จักนะคะ คุณจางอี้โม่ชื่อจีนนะคะ ก็มันเจียงหงค่ะเรื่องนี้นะคะ โอ้โห ภาพโปสเตอร์พวกเราเห็นกันแล้วมีความเข้มเข้มข้นๆเลยนะคะ หวานจะพยายามไม่ spoil ละกัน แต่ว่าจะพยายามที่จะแบบเล่าให้เพื่อนๆได้เห็นถึงบรรยากาศนะคะ จะได้ไปหาชมกัน เพราะว่าที่ถูกลิขสิทธิ์เข้าไทยน่าจะยังไม่มีนะคะ เอาเสียงหวานก็ควรจะเบาลง <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้องไปค้นหาใน Google เอานะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาละค่ะสำหรับผู้กำกับนะคะ บางคนเพียงแค่ได้ยินชื่อคุณจางอี้โม่ก็ไว้ใจเกี่ยวกับเรื่องราวของภาพยนตร์แล้ว แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้อง ก็ต้องเข้าไปชมเองกันด้วยค่ะ การยิงภาพนะคะ ภาพคุณภาพของ ซาวด์แทร็ก นะคะ แล้วก็เสียง แล้วก็จังหวะ แล้วก็ทักษะของนักแสดง แล้วก็การระดมอารมณ์นั้นนะคะ องค์ประกอบของภาพยนตร์ทั้งหมดนั้นร้อยต้องให้ร้อยค่ะ พวกเราเห็นจะเห็นว่าโอ๊ยตายแล้ว มันแบบว่าเป็นภาพยนตร์ที่คู่ควรกับการที่ที่เชื่อดเฉือนกันนะคะ ทางด้านทางการทหาร แล้วก็นักยุทธศาสตร์รุ่นจีนคอสตูมโบราณเก่าๆนะคะ ดูแล้วมีความมันเป็นอย่างยิ่งค่ะ อันนี้นะคะ ใจเวลาที่เราดูเนี่ยก็คือใจจะมีความจดจ่อกับพล็อตเรื่องค่ะ คือในในพล็อตเรื่องที่ตัวละครเขาพูดไปกำลังเคร่งเครียดนะคะ มันก็สอดแทรกนะคะ ความเป็นอารมณ์ขันเอาไว้ด้วยภายในประโยค แล้วก็หน้าตาของนักแสดงที่เครียดเครียดนะคะ แต่พอพูดออกมาแล้วโอ๊ยทำไมมันตลกจังเลยบรรยากาศโดยรวมนะคะ ของภาพยนตร์เรื่องนี้มันเป็นแบบว่าระทึกขวัญค่ะ แบบตลกนะคะ เป็นหนัง เป็นหนังระทึกขวัญแบบจีนคอสตูมโบราณแบบตลกนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูแล้วจะแบบว่าวางสายตาไม่ได้เลยล่ะ หวานขอบอกนะคะ ใจจดใจจ่อจริงๆในการดูค่ะความยาวนะคะของเรื่องนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้านาที แล้วก็การนำเสนอก็มีการพลิกแพลงนะคะ กลับไปกลับมาของกลยุทธ์ต่างๆ ซึ่งในในหนังเนี่ยก็จะเล่าอย่างกระชับทีเดียวค่ะ แล้วก็รูปแบบของการฆ่านะคะ ก็เป็นอะไรที่สมจริงมากๆเลย แล้วก็ตัวของพระเอก แล้วก็ตัวเด่นๆ แล้วก็นัก นักแสดงประกอบทุกๆท่านนะคะ ก็มีความทรงพลัง เวลาที่พวกเขาจับดาบขึ้นมาทุกครั้งเนี่ย ก็คือทำให้เราแบบดูแล้วโอ้เหมือนอ้าปากนิดๆนะ คือคาดไม่ถึงว่าเส้นลายของของวิทยายุทธนะคะ ที่ต้องกระโดดหรือว่าการฟันอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วดีมากๆเลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเทคนิคปกติที่พวกเราก็เห็นมา ตามซีรีส์จีนที่เป็นแบบแนววิทยายุทธแต่พอมาดูในภาพยนตร์นะคะมันมันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งอะเพราะว่ามันมี sound effect ด้วยมันมีเสียงต่างๆเข้ามาช่วยแบบเล้าใจของเราให้มันแบบใจจดใจจ่อกับฉากการต่อสู้แล้วก็เกมที่มันอยู่ในจอมากๆเลยนะคะเพราะว่าในจอมันเป็นการเชือดเฉือนกันในเรื่องของเกมการเมืองแล้วก็ทหารการต่อสู้รบด้วยแล้วก็ทักษะนะคะของการวางพล็อตเรื่องแล้วก็การวางจุด จุดของแสงสีเสียงต่างๆในเรื่องเนี่ยต้องยกนิ้วให้คุณจางอี้โม่จริงๆค่ะเดี๋ยวนี้เวลาเราดูภาพยนตร์นะคะด้วยเทคนิคใหม่ๆอย่างพวกที่เขานำพวกโดรนอะไรมาใช้เนี่ยเราจะเห็นมุมมุมของการต่อสู้ที่เป็นมุมเหนือศีรษะขึ้นไปนะคะหวานว่ามันสวยดีอ่ะมันดูอลังการแล้วก็ให้สุนทรียภาพในการชมเรื่องราวของการต่อสู้นะคะของตัวละครน่ะในหนังเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยค่ะมันมันสวยงามจริงๆเลยนะคะซาวด์แทร็กของภาพยนตร์นี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างยิ่งเลยแล้วก็เพื่อนๆจะได้ฟังเนาะหวานว่ามันเหมือนกับเพลงโอเปร่าน่ะบวกกับร็อกโอเปร่าหมายความว่าเหมือนกับเพลงทำนองงิ้วของจีนน่ะนะคะบวกกับทำนองร็อกแบบ <laughs> แบบที่เราฟังกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ให้ความรู้สึกที่ไปเล้าใจไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็ยังผสมผสานกลมกลืนไปได้ดีกับความเป็นจีนๆสำหรับสีและแสงนะคะในเรื่องเนี่ยเพื่อนๆจะได้เห็นแสงสีเทาสีดำแล้วก็สีแดงค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะดูแปลกๆใช่ไหมคะแต่ว่ามันกลับกลายเป็นว่าผสมผสานได้ดีจริงๆกับเรื่องราวของแสงสีเสียงรวมทั้งเรื่องของเพลงประกอบด้วยนะคะชมคุณจางอี้โม่มาเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องราวองค์ประกอบในภาพยนตร์นะคะมาพูดถึงนักแสดงกันบ้างค่ะตัวเอกของเรื่องนะคะเรื่องนี้พระเอกสองคนค่ะก็คือคุณเฉิงเถิงนะคะรับบทเป็นจางตาแล้วก็คุณแจ็คสันยีนะคะรับบทเป็นซุนจินค่ะซึ่งก็คุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขาเป็นอย่างดีแล้วก็เรื่องนี้เท่มากๆรวมทั้งนักแสดงสมทบไม่ว่าจะเป็นคุณเล่ยเจียอินนะคะแล้วก็คุณเย่อินเผิงนะคะแล้วก็คุณจางอี้ทุกคนนะคะรู้สึกว่าแบบแต่งชุดทหารแล้วก็ชุดจอมยุทธออกมาแล้วดูเท่ๆกันทุกคนเลยค่ะนักแสดงทุกท่านนะคะมีทักษะการแสดงที่แบบยอดเยี่ยมอยู่แล้วเพราะว่าคุณจางอี้โม่นะคะเป็นผู้ไปทาบทามมาเองทุกๆคนเลยค่ะสำหรับงานนี้นะคะก็คือให้ความประณีตมากๆในทั้งตั้งแต่บทละครเป็นต้นมาแล้วก็องค์ประกอบต่างๆรวมทั้งนักแสดงนะคะคุณจางอี้โม่ก็ไปทาบทามคือไม่ว่าจะเป็นการโทรไปหรืออะไรไปแต่ก็เป็นคุณจางอี้โม่นะคะก็ติดต่อไปเองเลยนะคะแล้วพล็อตเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรล่ะก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็จะบอกเราเรื่องราวในยุคที่ ยุคเซาชิงค่ะของราชวงศ์ซ่งใต้นะคะสี่ปีหลังจากการตายไปของเย่เฟยค่ะฉินฮุ่ยนะคะก็นำทหารไป พูดคุยเจรจากับทางรัฐจิ้นหรือว่ารัฐฉินนะคะ ซึ่งในวันเจรจาเนี่ยทูตของรัฐจิ้นก็เสียชีวิตค่ะ ที่บ้านพักของทางด้านของเฉิงเซียงหรือว่านายกรัฐมนตรีฉินหวนนะคะ แล้วก็จดหมายลับที่ที่เขาถือไปอ่ะก็หายไปด้วยค่ะ มันก็เป็นเรื่องราวความลับเลยนะคะนี่ทหารค่ะก็ยศน้อยๆนะคะ ชื่อว่าจางต้าซึ่งแสดงโดยคุณเฉินเถิงเนี่ยแหละนะคะ แล้วก็รองผู้บัญชาการค่ายทหารมืออาชีพที่เป็นพระเอกคู่กันนะคะ ก็คือซุนจินนั่นแหละค่ะ ก็ถูกจับได้ที่ว่าไปเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกันครั้งใหญ่ในครั้งนี้โดยบังเอิญนะคะ จากนั้นเนี่ยก็คือรัฐมนตรีฉินฮุยนะคะ ก็ได้แบบว่าค้นหาค่ะ ให้ทั้งสองคนเนี่ยไปค้นหาฆาตกรให้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ นี่คือความบีบคั้นค่ะ คือต้องภายในหนึ่งชั่วยามเท่านั้น ด้วยการสอบสวนเชิงลึกทางวิกฤตเฮอร์ลี่เลยนะคะ ก็คือมีมีตัวละครซึ่งแสดงเป็นตัวแทนจากทางทางรัฐ แล้วก็เป็นคนของรัฐมนตรีที่ส่งมานี่แหละค่ะ จากนั้นนะคะก็ถ้าเป็นยุคสมัยใหม่ก็เหมือนกับว่าเอาไปเค้นความลับกันในเพนท์เฮาส์แต่ว่านี่มันเป็นจีน costume โบราณนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไปจัดการกันในคฤหาสน์ของเฉิงเซียงเลยนะคะ เฉิงเซียงท่านนี้นะคะ ชื่อว่าอูอี้ซุนนั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะก็มีตัวละครอื่นๆเข้ามามากมายนะคะ ทั้งมาเข้ามามีส่วนร่วมในการมารีดเค้นเอาความจริง แล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะมาฆ่าปิดปากนะคะ ของคนที่ถูกจับมาในการเอามา รีดความจริงนี้นะคะ เรื่องราวมันก็เลยมันๆนี่แหละค่ะ เอาเป็นว่าเอาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้มีความอยากดูเนาะ เดี๋ยวถ้าหวานเล่าหมดก็เรื่องนี้ไม่ต้องดูกันแล้ว <laughs> สำหรับคอภาพยนตร์จีนนะคะ เรื่องนี้แนะนำค่ะ Full River Red นะคะ เรื่องนี้สนุกต้อนรับต้นปี สองพันยี่สิบสาม กันเลยทีเดียวนะคะ หวานขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพดีๆค่ะ กลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ